ด้วยกันแบบไม่จดทะเบียนสมรสแต่ไม่มีลูกนะและในกอเกิดหมดสติไปไม่รู้สตินางขอพาไปโรงพยาบาลหมอบอกต้องเตรียมไว้นะเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดเส้นเลือดในสมองตีบกะทันหันลักษณะเนี้ยนางขอก็บอกว่าจะเซ็นผ่าตัดหมอก็เลยบอกว่าเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมเขาบอกไม่ได้เป็นไม่ได้จดทะเบียนสมรสถ้าอย่างนั้นอนุญาตให้ผ่าตัดไม่ได้แต่ต้องทำยังไงล่ะสามีดิฉันยังไม่ฟื้นเลยเนี่ย ทีนี้ในกอเกิด ต้องไปตามญาติพี่น้องของในกอถ้าเกิดจะให้ในกอผ่าตัดอะ ลักษณะเนี้ยญาติพี่น้องทางไหนล่ะก็ทางพ่อแม่พี่น้องเขาน่ะทายาทสายโลหิตน่ะมา standby ไว้เลยให้เซ็นไว้เลยลักษณะนี้เป็นต้นแต่โชคดีมีคนมาถามอาจารย์หน้าอะไรเนี่ยข้อเนี้ยหัวข้อเนี้ย จดทะเบียนนะฮะจดทะเบียนไม่มีปัญหาค่ะได้ผลตามกฎหมาย กรณีหัวข้อเนี้ยมีคนมาถามอาจารย์จริงเลยค่ะอาจารย์ดิฉันเนี่ยได้กับตัวเองเลยสามีของดิฉันน่ะไม่สบายหนักต้องผ่าตัดไม่รู้สติคือถ้าเขารู้สติเนี่ยเขาสามารถเซ็นด้วยอนุญาตให้ตัวเองให้ผ่าตัดได้แต่ไม่รู้สติภรรยาที่อยู่ในดิฉันเนี่ยผ่าตัดให้เซ็นให้ผ่าตัดไม่ได้ และโชคดีที่สามีฟื้นขึ้นมาก็รักษาจนดีขึ้นแล้วกลับไปจดทะเบียนสมรสเลย เพราะว่าเอาไว้ช่วยกันยามเจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้คือกรณี